สวัสดีครับผมขับรถนะครับ ผ่านถนนเส้น สองสี่ครับ แล้วก็ขับรถเหนื่อยๆนะครับ หาที่พักรับประทานอาหารบรรยากาศดีๆนะครับร่มรื่นนะครับ ก็แนะนำที่นี่แหละครับ สวนฮักอีสานเฮานะครับ เป็นคาเฟ่เชิงเกษตรนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็นะครับแวะมาก็มีทุกอย่างเลยครับ มีทั้งโซนคาเฟ่เครื่องดื่มเย็นๆนะครับ มีผลผลิตจากของสวนเราด้วยเพราะเราเป็นฟาร์มออร์แกนิกนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเลยครับ ก็มีก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับทองคำนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ใช้ลูกชิ้นเนื้อโคขุนของจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็มีอาหารไทยอีสานตามสั่งนะครับ อาหารอีสานเรา เก้าสิบบาทแค่นั้นเองนะครับ เราตั้งราคาไว้แค่นี้นะครับ คือให้ทุกคนสามารถที่จะ แวะนะครับ แวะพักผ่อนแล้วก็ทานอาหารที่อร่อยๆได้นะครับ สเต็กเราก็มีนะครับ เป็นสเต็กไฟแดงนะครับ เมนูไข่เจียวลาวา เมนู signature ที่เดียวในโลกนะครับ หรือจะทานอาหารเป็นชุดแบบครอบครัวจิ้มจุ่มนะครับ ทานเสร็จนะครับ ทานอาหารเสร็จสามารถเดินเที่ยวชมสวนของเราได้ครับ ด้านหลังนะครับ เป็นฟาร์มออร์แกนิกนะครับ มีทั้ง กระต่ายนะครับ กระต่ายน้องนกนะครับฟาร์มแพะนะครับ แล้วก็มีบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ได้ได้บรรยากาศนะครับ ก็ พักผ่อนกันได้ตรงนี้นะครับ ถ้าขับรถผ่านมาก็ยินดีต้อนรับทุกท่านขอบคุณครับผม